วันนี้จะมาบอกต่อวิธีกำจัดปลวกที่ไม่เป็นอันตรายเลย แม็กเลือกใช้บริการของ M Factor เพราะที่บ้านมีทั้งเด็กและสัตว์เลี้ยง จะทำอะไรก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เขาเป็นบริษัทกำจัดปลวกที่ได้มาตรฐาน มีระบบ Sentricon ที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีประสิทธิภาพสูงและปลอดภัย พี่ๆที่มาให้บริการก็จะเป็นทีมนักวิชาการที่ผ่านการอบรมมาแล้วทุกคน ทำการติดตั้งก็ง่ายมาก มีทั้งติดตั้งในบ้านและก็นอกบ้าน และมีการตรวจวัดความชื้น เพื่อหาร่องรอยการเดินของปลวก และทำการติดตั้ง Sentricon Station ซึ่งจะติดตั้งพร้อมเหยื่อไปเลย และเหยื่อของเขาก็จะไม่มีสารเคมีอีกด้วย ไม่มีกลิ่นรบกวนและไม่เป็นอันตรายต่อเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง แม็กชอบการติดตั้งของเขามากเพราะเขาไม่เจาะพื้นให้เสียหาย ส่วนภายนอกของบ้านก็จะติดตั้งตัวนี้เลย พร้อมเหยื่อสามารถถอดออกได้ ก่อนติดตั้งพี่ๆเขาก็จะอธิบายดีมาก ซึ่งตัวนี้ก็จะติดตั้งไว้รอบบ้านเลย การติดตั้งเขาก็จะมีซอฟต์แวร์ และมีการจัดการบริหารอย่างเป็นระบบ เรื่องปลวกเนี่ยหายห่วงเลย ปลอดภัยแน่นอน ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี และที่เทพีเสรีภาพเขาก็ใช้ระบบนี้ด้วยนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องปลวก ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีตกค้าง เพราะเขาใส่ใจทุกรายละเอียด แม็กเลือกใช้บริการของ M Factor เลย